กินให้หมดนะ เขาเอาให้แล้วกินให้หมดนะลูก ปกตินี่ซื้อให้กินก็ไม่กินหรอก เห็นผู้บ่าวกิน ผู้บ่าวก็ใจดีใจดี เห็นเจสสิก้ามองหน้า เขาก็เอาให้อันหนึ่ง ถามว่าเอาตังค์ไหม เดี๋ยวเอาตังค์ให้ ก็บอกไม่เอา กินอยู่คนเดียว หันหลังกินอยู่คนเดียว อร่อยใหญ่เลยเหรอลูก เห็นเขาเลียก็เลียตามเขา
งำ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 
เลียให้มันถูก เลียให้มันถูกหน่อย Dreieck สามเหลี่ยม
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้กุ้งจะพาไปเที่ยวทะเลจำลองนะคะ ในประเทศเยอรมัน เมืองที่กุ้งอยู่เลยชื่อพินตาบีชนะคะ สามารถเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตได้ อยู่ใกล้สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต อันนี้คือราคาเนาะ เปิดทุกวันค่ะ สถานที่แห่งนี้เหมาะกับทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ คล้ายๆกับพัทยาบ้านเราเลย พอซื้อตั๋วแล้วเราก็เดินเข้ามา เพื่อที่จะหาที่จองเพื่อที่จะนั่ง คือเราจ่ายค่าเข้าเข้ามาต่างหากนะคะ แล้วก็มาจ่ายส่วนต่างอื่นๆต่างหากด้วย ถ้าเราเลือกที่จะนั่งตรงที่ร่มหรือที่มีเต็นท์หรือเป็นซุ้มก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ซึ่งราคาจะไม่เท่ากัน เห็นเครื่องบินไหมคะ คือสถานที่นี้จะใกล้กับสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตมากๆเลย แล้วก็จะเห็นเครื่องบินบินไปมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ข้างในก็จะแบ่งเป็นโซนค่ะ จะมีโซน VIP โซน VVIP แล้วก็มีโซนเปลือยกายด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะตากแดดโดยที่ไม่ใส่เสื้อผ้า ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ นั่นก็มีโซนนี้ที่เราเดินเข้าไปนี้จะเป็นโซน VIP นะคะ ราคา 70 ยูโรเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ากล้องมันจะสั่นๆ เพราะว่า กุ้งแอบถ่ายนิดนึงเนาะ ไม่อยากจะถ่ายประเจิดประเจ้อนะคะ เพราะว่าข้างในเขาติดป้ายว่าจริงๆแล้วห้ามถ่ายนะคะ แต่ ก็ยังมีคนถ่าย คือนักท่องเที่ยวห้ามกันไม่ได้ค่ะ เขาก็อยากจะถ่ายเป็นที่ระลึกอยู่ดี แต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีกฎว่าถ้าจะถ่ายก็ห้ามโดนผู้อื่นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้านในก็จะมีรถพยาบาลฉุกเฉิน เผื่อ เกิด มีใครเป็นอะไรจมน้ำหรืออะไรฉุกเฉินเนาะ ก็ดีอย่างนะคะโซนนี้จะเป็นทางไปเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ เก็บของนะคะ นี่เก็บสัมภาระนะคะ อันนี้จะเป็น ตู้ใหญ่แล้วก็จะมีโซนตู้เล็ก เหมือนเป็นตู้เซฟสำหรับเก็บโทรศัพท์ เก็บ กระเป๋าตังค์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนขายอาหาร ขายของกิน ขาย ไอติมนะคะ จะมีไอติมขายด้วยนะคะข้างใน ตรงนี้เนาะ ข้างในเราสามารถเอาอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาได้นะคะ แต่ห้ามเอาแอลกอฮอล์เข้ามาหรือเป็นขวดแก้วนะคะ ห้ามเอาเข้ามา สำหรับเด็กๆสามารถเอาอุปกรณ์สำหรับเล่นทรายมาเล่นข้างในได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ กางเต็นท์เล็กๆกันแดดได้ด้วยนะคะ แนะนำว่าเต็นท์เล็กๆเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเรา ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะว่าด้านในประมาณไหน ช่วงนี้ยังเช้าอยู่นะคะ เราเข้ามาตั้งแต่9โมงเช้าเพราะว่า สายๆคนจะมาเต็มเลยนะ แทบจะไม่มีทางเดินเลยนะคะ ตรงหาดทรายที่เห็นว่างๆนี้ก็จะเต็มไปด้วยผู้คน ที่นอนอาบแดดกันนะคะ
โซนเปลือยกายที่เราเห็น
โซนนี้สามารถที่จะเช่าเรือหรือเช่าเสื้อ ชูชีพใส่ได้นะคะ เขาคิดเป็นรายชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงนะคะ
มาด้วยคงน่าจะสนุก
สำหรับใครที่อยู่ใกล้แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ กุ้งแนะนำให้มาเที่ยวนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้กุ้งขอฝาก TikTok ของกุ้งด้วยนะคะ แล้วก็มี TikTok ของพี่สาวด้วยเนาะ สามารถ search หาพวกเราได้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับคนที่คอยให้กำลังใจและคอยติดตามพวกเราด้วยนะคะ และก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ